True for U เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความมันคูณสอง The sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน Battle Game สนับสนุนโดยรถยนต์ เอ็ม จี จากครั้งที่แล้วเนี่ยพี่อุ๊ดเป็นต่อเนี่ยก็ต้องหยุดเส้นทาง Battle ในรอบที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนคุณจุ๊บจิ๊บเนี่ยก็สามารถผ่านได้สำเร็จ พร้อมรางวัลสะสมในตอนนี้ก็คือแท็บเล็ตสมาร์ทโฟน และทองคำหนักหนึ่งสลึงของพี่อู๊ดที่ถูกโอนมานะจ๊ะ แต่ถึงจะตกรอบไปแล้ว พี่อู๊ดเนี่ยก็ยังมีสปิริตที่จะขอช่วยน้องชายของเขาคือในเกมโลโก้ยักษ์ เดี๋ยวตอนนี้เราไปลุ้นกันว่าสองพี่น้องคู่นี้จะช่วยกันต่อโลโก้ได้สำเร็จหรือไม่ครับ
Three, two, one,
มา ไป ไปนะ ไปเร็ว
พอพอพอจอดจอด ไม่ใช่ไม่ใช่ไปรุ่นแปลวแปลวสีเหลืองมา
เฮ้ยไม่ใช่
เวลาผ่านไปเหลือสี่สิบวินาที
ไป เฮ้ยลงเลย ไปหมดแล้วหมดเวลาแล้วเร็ว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ยี่สิบวิ
โอเค
เกมนี้ผ่านไปได้เพราะความสามัคคีของสองพี่น้องคู่นี้จริงๆเลยนะครับ ช่วยกันต่อคนละชิ้นสองชิ้นสุดท้ายเนี่ยน้องจุ๊บจิ๊บเนี่ยก็ได้สกูตเตอร์ไฟฟ้า ส่วนพี่อู๋เนี่ยก็เอาสร้อยทองคำออกมาจนได้แหละครับ
โอ้นี่เป็นไฟฟ้าด้วยนะ เป็นมอเตอร์นะมอเตอร์
เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า คุณจุ๊บจิ๊บแล้วก็พี่อู๊ดเป็นต่อหยิบอะไรออกมากันบ้างนะครับ
นี่กดกดเร่งได้
พี่อู๊ดคว้าทองออกมาได้นะครับทองคำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งเส้นเย้
ส่วนจุ๊บจิ๊บนะครับรับไปเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าหนึ่งเครื่องครับ
โอ้โห
โอ้นี่ได้ทองมาอีกเส้นหนึ่งแล้ว
เอาละฮะ
และนี่ก็เพิ่งจะขอคุณไปเส้นหนึ่งด้วย
นี่แปลว่าพี่นี่ได้สองเส้นโอ้นี่หายใจไม่ทันแล้วเนี่ยใส่นัดใส่นัด
ใครอ่ะ
นี่เขาตกรอบไปแล้วได้สองเส้นเลยครับเนี่ย
ก็คุณให้เขาไปเส้นหนึ่งไม่ใช่เหรอ
นี่ใครอ่ะ
จิ๊บเอง
จิ๊บไหน
จิ๊บที่ให้ทองอู๊ดอะ
โอ้ไม่มี นี่อู้นี่น้ำพักน้ำแรง
หยิบมาเองแล้ว
นี่ทำให้เลยเมื่อกี้นี่ช่วยยกยกไม่ขึ้นด้วย
โอ้ อู๊ดอะตกรอบไปแล้วไม่มีสิทธิ์เล่นแล้วแต่อู๊ดอะมาเล่นได้เพราะจิ๊บและได้ทองเนี่ยเพราะว่าจิ๊บ
ใครนะ
จิ๊บเอง
จิ๊บไหน จิ๊บจะบ้านี่เมื่อกี้นี่คนดูก็เห็นว่าอุ๊ดวิ่งแปลมาเอง
ก็รู้แล้วไปวิ่งเอามาเองอะแต่ว่า มันได้เล่นเพราะว่าจิ๊บไง
อ๋อ อันนั้นไม่นับ
อ้าว
นี่ไม่ อันนี้ไม่ใช่อู๊ดเป็นต่อแล้วครับผม
ทำไมฮะ
อู๊ดเป็นคนอกตัญญู
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ครับผม
เออ
ให้ไปเลยถือว่ารับขวัญหลาน
แล้วขวัญหลาน
ครับผม
ครับผมให้จริงเหรอ
ให้สิ
แต่เมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับบุญคุณแล้วนะจิ๊บให้เอง
อูต้องขอบคุณจิ๊บไงไม่ต้องไปขอบคุณใครเลยทองเส้นเนี้ย
ขอบคุณทำไมขอบคุณทำไมจิ๊บให้อุ๊ดเอง ก็ไม่ได้ขอก็ให้พี่
นี่เรานี่มันงูพิษจริงๆ
จิ๊บต้องขอบคุณอู๊ด
อ๋อ
เออ
ที่ให้โอกาสให้เขา
ที่อุ๊ดเป็น
อ๋อผมต้องขอบคุณพี่อู๊ดมากๆเลย
เออเป็นเด็กอย่างเงี้ยดีแล้วขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
ครับผม
เล่นเกมไหนขอให้ชนะ
อ่าขอบคุณมากครับพี่อู๊ดครับผม
ครับผม ให้แล้วไง
อ่าขอบคุณผมก็ต้องได้เด้
เอ้าขอบคุณไม่ได้ขอบคุณให้ทองเอ้เขาได้อะไรจากเราไหมเนี่ยคนดูเนี่ย
ตกลงพี่จะเอาไง
เอาทองไง
ก็รู้แล้วให้ให้ผมขอบคุณพี่ผมก็ต้องได้ทองไป ใช่ไหม
เฮ้ยไม่เอาไม่ต้องขอบคุณ
อ่ะงั้นพี่ต้องขอบคุณผม
บ้า มึงจะบ้าหรือไง
ดูเนี่ย
เคลียร์กันได้ไหมเคลียร์ได้ไหม
เอาไงเอายังไง ทองเส้นหนึ่งเนี่ยเอาไง
ทองเส้นหนึ่ง
ตัดพี่ตัดน้องเลยไหม
แหมแค่ทองหนึ่งสลึงเนี่ยถึงกับตัดพี่ตัดน้องใจร่มๆหน่อยสิครับคุณจุ๊บเจ็บ
ตัดพี่ตัดน้องเหรอ
เออ
ยอม
อ้าว
ยอมปะล่ะ
ก็เคลียร์ก็เคลียร์กันง่ายเคลียร์กันง่าย
ทำไมรีบไปอ่ะ
ฮะ
ทำไมรีบไป
อย่าถาม
ได้ทองแล้ว
บ้าบอเขาตกรอบเราก็ต้องไปสิเดี๋ยวเดี๋ยวรอเชียร์จิ๊บตรงนี้
อ๋อขอบคุณมากพี่โอ๊ต
ไปแล้วเหรอ
ด้วย
น้องหยอกน้องหยอก
เดี๋ยวนั่งเชียร์ตรงนี้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่อุ๊ดเป็นต่อครับ
โอ้โห น่ารักกันจริงๆ
มา มาเร็วไปเร็วเว้ย
น่ารักที่ไหนหน้าตึงไปหมดแล้วครับพี่
น่าตึงน่าตึง
จุ๊บจิ๊บตอนนี้คุณสะสมเนี่ยก็เยอะแล้วนะมีทั้งแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับสร้อยคอทองคำสองเส้นคุณให้พี่อุ๊ดไปหนึ่งเส้น คุณก็ยังเหลืออีกหนึ่งเส้น
ครับผม
คำถามก็คือ คุณจะไปต่อ
หรือว่าจะพอแค่นี้ครับ
ไปต่อครับ
Let's go.
ว่าคุณจุ๊บจิ๊บเนี่ยจะผ่านเกมที่สามไปได้เนี่ยก็เกือบจะแตกหักกับพี่อุ้นเลยทีเดียวนะฮะซึ่งรอบนี้เนี่ยก็รับสกูตเตอร์ไฟฟ้าเป็นรางวัลสะสมไปได้นะครับ
โซโล่เดียวกันต่อนะครับกับจุ๊บจิ๊บของเราด่านต่อไปเจออะไร random ครับ
ลุย ถือว่าเป็นคู่ที่ฮามากนะครับผมหัวเราะเยอะมากเลยวันนี้ เรามาดูกันครับเกมของจุ๊บจิ๊บด่านต่อไปครับ stage ที่สี่ได้แก่เกมแกนแท่นหมุนครับ
อันนี้ง่ายๆตกรอบไม่ได้
เกมแกนแท่นหมุน โดยเกมนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องขึ้นไปนั่งบนแท่นหมุน หลังจากนั้นแท่นจะหยุดหมุนตามเวลาที่กำหนด เมื่อแท่นหยุดหมุนผู้แข่งขันสามารถเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลย ภายใน หกสิบ วินาทีครับ
เรามาสู่ด่านที่สี่นะครับของคุณจุ๊บจิ๊บครับเกมนี้ก็คือแกนแท่นหมุนไม่เคยมีใครตกรอบ
จุ๊บจิ๊บครับเกมนี้ตกรอบไม่ได้ครับก็ปล่อยให้แกนมันหยุดหมุนเวียนหัวแล้วก็เดินไปหยิบของแล้วกลับออกมา
ง่ายๆ easy easy
สบายมากใช่ไหม
ครับผม
งั้นเริ่มเลยพร้อมนะ The sixty second game ครับคุณผู้ชม
ขออีกครั้งได้ไหมครับโยนแบบยิ่งใหญ่อลังการงานงอกไปเลย
นับเลยนับเลย
อะไรนะเพื่อนพูดอะไรนะ
เราส่งเข้าเกมแบบยิ่งใหญ่กันเลย
นับเลยพี่
อ๋อให้ส่ง
ดีไหมฮะ
เนี่ย
เมื่อกี้ส่งไปแล้วนะส่งใหม่เหรอ
จับเวลาเลย
อ๋ออ๋อ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสน Battle Game หมุนไปเรื่อยๆ เอาอันนี้ทำไมหมุนก่อนนะ
ก็ตอนหมุนเราส่งแล้ว
เราคุยกันอยู่
แล้วก็ดูกันไม่ลง
อ๋อเรามัวแต่คุยกันอยู่ ก็หมุนไปเรื่อยๆ
นี่หมุนมาหกนาทีแล้วเนี่ย ดูหน้าดูหน้า
หมุนไปเรื่อยๆ
สบายสบายจุ๊บจิ๊บสบายสบายมันหมุนมันหมุนเบาๆอยู่แล้ว
เกมนี้ไม่มีใครเคยตกรอบนะครับ
จุ๊บจิ๊บเก่งพี่รู้ เริ่มเบาเริ่มเบาเริ่มเบา เล่นขึ้นมาใหม่เล่นขึ้นมาใหม่
หยุดเลยหยุดเลย
เต็มที่เลยเต็ม speed เต็ม speed
พอแล้ว
โอเค
อ่าไปได้เลยไปได้เลย ไปได้เลยจุ๊บจิ๊บไปได้เลย ไปได้เลยไปได้เลย
ลุกได้เลยลุกได้เลย เวลาไม่เหลือแล้วเวลาไม่เหลือแล้ว
หมดเวลาแล้ว เร็ว
สิบห้า แล้ว สิบวิ
โถน่าสงสารคุณจุ๊บจิ๊บจริงๆเลยนะฮะ เพราะสองพิธีกรของเราเนี่ยแกล้งไม่ยอมจับเวลาสักที ปล่อยให้แท่นเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆ จากนั้นเนี่ยพอแท่นหยุดหมุนเนี่ยกว่าคุณจุ๊บจิ๊บเนี่ยจะตั้งสติได้ก็เหลือเวลาอยู่ไม่ถึงสิบวินาที อย่างดีที่สามารถวิ่งเข้าไปคว้าพัดลมไอน้ำออกมาได้ทันเวลาพอดีเลยแหละครับ
ตอนแรกจะจะเข้าคิวส่งแล้วคุณก็ไม่ยอมเข้าคิวส่งทำไมอ่ะ
ไม่ผมเพลินไงคุยกับคุณเรื่องที่แบบมากับพี่อู๊ดแล้วตลกดี
มันก็หมุนจุ๊บจิ๊บเขาก็หมุนอยู่ตั้งหลายนาทีคุณไม่ยอมโยนคิวสักทีอ่ะ
เออแต่เราอย่าไปคุยกันมากเลยเดี๋ยวให้เขาเริ่มเล่นเกมต่อไปกันเลยดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวเหอะ ให้พักบ้าง
เผื่อน้องเขามีงานอีเวนต์ต่อ
เออก็ไม่ได้ยากอะไรจุ๊บจิ๊บมาสักครู่นี้ใช่ไหม จุ๊บจิ๊บไหวไหม
ไม่ไหว
ลากพัดลมมาทำไมอ่ะ ที่บ้านร้อนเหรอ
ช่วงนี้อากาศร้อน
โหลากมาก่อนเถอะ
เกือบไม่ทันแล้วนะเมื่อกี้วิ่งเข้าไปนี่เหลือหกวินาที
พี่เนี่ยมัวแต่คุยอยู่ได้ มันหมุนไปตั้งนานแล้ว
เอาไม่รู้แล้วไปไป
พี่ยืนนิ่งๆเนี่ย
ไปโทษที่ยืนยิ่งเราอะทำตัวนิ่งๆเราต้องไปโทษครีเอทีฟที่เขาบอกให้หมุนเร็วกว่าเดิมอะ
เอานิ่งแล้ว หมุนไหมหมุนไหม เออ
ตอนนี้ทะเลาะใครไม่ไหวแล้วพี่ นี่มันขย้อนออกมาถึงคอหอยแล้วเนี่ย
เออ เกมนี้มันไม่มีใครตกรอบก็จริงแต่มันเวียนหัวคุณผู้ชมเป็นการเรียกว่า
ตัดกำลัง
ตัดกำลังสำหรับเกมหน้าของเราจุ๊บจิ๊บในเกมนี้หยิบเอาพัดลมไอน้ำออกมานะครับก็มีทั้งสกูตเตอร์ไฟฟ้ามีสมาร์ทโฟนมีแท็บเล็ตมีสร้อยคอทองคำ จุ๊บจิ๊บครับ คุณจะไปต่อ
หรือว่าจะพอแค่นี้ครับ ต้องบอกนะครับว่า ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อแล้วคุณเกิดตกรอบ รายการเราให้คุณเลือกของกลับไปได้สองอย่าง
ไม่ได้แล้วนี่ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ตกรอบก็ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
นอกจากคุณจะบอกว่าพอแค่นี้
อีกสักหน่อยก็แล้วกันสักเกมอ่ะ
แต่ถ้าคุณตกรอบคุณจะไม่ได้อะไรเลย
นี่คุณก็ยังไม่ได้
แต่ถ้าผมอยู่ต่อผมอาจได้แสนนะ
คุณอาจจะได้แสน
ใช่
อีกแค่นิดเดียวเอง
ไปต่อครับ
Let's go
เลย
เอาสู้ๆนะพี่จุ๊บเจ็บซึ่งเกมที่สี่นี้เนี่ยก็รับพัดลมไอน้ำเป็นรางวัลสะสมไปได้ล่ะครับ
มา
หายเวียนหัวยัง
ยัง
งั้นแรนดอมกันต่อเลยครับ
ลุย เรามาดูกันครับ ด่านที่ห้าได้แก่ เกม ตักทราย ร้อยกิโลกรัม
เกมตักทรายเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องตักทรายใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ให้ครบหนึ่งร้อยกิโลกรัมถ้าทำสำเร็จภายในหกสิบวินาทีถือว่าผ่านครับ
เอาละครับนี่คือเกมโปรดของผมเลยผมชอบเกมนี้ที่สุด
สรุปคุณตอนนี้ดูไม่ได้จริงๆจุ๊บจิ๊บ
ถูกต้องครับเละเหมือนเป็นลิงแก่ๆตัวหนึ่งนะฮะ
แล้วคุณก็ต้องมาตักทรายหนึ่งร้อยกิโล
นั่นน่ะ
ลิง
ไหวไหม
ลิงแก่ๆคุณจะตักไวแล้วครับ
แค่นี้
อืม
ไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยไหมรายการนี้เหนื่อยไหม
โหเหนื่อยมาก
หนักไหม
หนักมาก
ก็กลับบ้านไปสิ
นี่
เออ
อ้าว
ทำไมคุณไม่แบบพอแค่นี้
นี่คราวหลังคราวหลังถ้าพี่ไม่ให้นะไม่ต้องมาแข่งโกงแข่งเกมอะไรให้มันเสียเวลาเลย
ครับผม
คุณก็บอกว่าพอแค่นี้เนี่ยคุณได้กลับบ้านไป
อยาก อยากให้อยากให้
นี่คุณก็ได้สมบัติตั้งเยอะแยะแล้ว
ผมอยากให้คุณได้
แท็บ
ครับผม
คุณผมรู้ว่าคุณอยากได้เงินแสนใช่ไหม
เล็ตสมาร์ทโฟนทอง
ครับผม
คุณไม่ได้หรอกครับผม <laughs> คุณอาจจะได้
ครับ
โอกาสมี
ครับ
แต่น้อยมากครับผม
เป็นกำลังใจที่ดีมากเลย
เรียกว่าให้ความจริง
ครับผม
อยากจะให้แจ็คพอตแตกระวังหน้าแตกครับ
คุณจิ๊บครับ
ครับ
คุณพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
จุดสตาร์ทครับ
เลย
คุณผู้ชมครับ เรื่องมันเศร้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เดี๋ยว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 ซาวเพลงเหมือนโฆษณายาหม่องสมัยก่อนเลย แล้วก็มีป้าแก่ๆนั่งซักผ้าอยู่
คุณจุ๊บจิ๊บ เดินมา
โอ้ย
เดินทางมาด้วยความฝัน
ให้กำลังใจกันหน่อยพี่
ได้คุณทำได้ ผมเชื่อในตัวคุณ
ผมยังไม่เชื่อตัวเองเลย
ครับ คุณทำได้คุณบอกตัวเองคุณทำได้
ผมทำได้
นั่นแหละ
แต่ไม่สำเร็จ
<laughs> โธ่เฮีย
แม่เล่นลำทำเพลงแล้วคุณผู้ชมครับหนึ่งร้อยกิโลหกสิบเวทีนี่คือ The sixty second game
หกสิบ วิ พิชิตแสน Battle Game
Three, two, one,
เด็กผมต้องทำได้
จังหวะดี
ต้องสวมจิตวิญญาณของกรรมกรไป
สามสิบโลแล้ว ผ่านไปแค่สิบวินาทีเอง
เริ่มล้าเริ่มล้า
ห้าสิบโลแล้วผ่านไปแค่สี่สิบห้าวินาทีเอง สบายมากจิ๊บ
เริ่มล้าเริ่มล้า
เจ็ดสิบโลแล้ว แปดสิบโลแล้ว
ขาขาเริ่มล้า
เวลาดีเวลาดี เวลาเลยสามสิบวินาที
โอ้ อันนี้นี่
สุดท้ายไปเอาของ
ช่างก่อสร้างเก่าป่ะเนี่ย เรามาดูกันครับว่าจุ๊บจิ๊บจะเลือกอะไรออกมา
ปล่อยปล่อยปิดปล่อยปล่อยประตูปิดแล้ว
มาถึงจะโดนตัดกำลังมาแล้วสี่เกมแต่พอเกมที่ห้าเนี่ยต้องมาตักทรายคุณจุ๊บจิ๊บเนี่ยแรงยังดีไม่มีหมดเลยนะฮะแถมทำเวลาได้ดีอีกด้วยจากนั้นเนี่ยพอเข้าห้องสมบัติก็คว้าทองก่อนเลยแต่เห็นเวลายังเหลือเยอะสุดท้ายจึงเปลี่ยนเป็นเอาเครื่องซักผ้าออกมาแทนละครับ
จะเอาเหล็กไปชั่งกิโลขายใช่ไหมครับผม เข็นออกมาแบบนี้และดูที่โยนสร้อยคอทองคำ
เนียนเนียน
โยนทิ้งเป็น นะครับผม
เนียนเขาคิดว่าเราจะไม่เห็นแล้วเขาจะได้เดินไปเก็บไง
ยังไงเนี่ยทำไมถึงได้ออกมาเป็นสารรูปแบบนี้
ผมอยากได้เครื่องซักผ้าไว้ให้แม่ผม
ครับ
แล้วนี่แม่คุณจะใช้ได้ไหมมันเน่าขนาดนี้เนี่ย
อันนี้มันต้องไปเอาเหล็กไปชั่งกิโลขายแล้วครับสภาพนี้
ไม่มีเครื่องใหม่ครับ
ไม่มีฮะมีเครื่องเดียวครับอ่าดันขึ้นมา
ไม่มีครับ
โถนี่ผมไม่กล้าไปให้แม่แล้ว เอาไปสภาพนี้แม่ด่าผมอีก
โอ้
ดูครับ
นั่นดิ
<laughs> อยากจะให้กล้องซูมเข้ามาครับ ที่ ที่จุ๊บจิ๊บได้เอาเท้าค่อยผลักให้มันล้ม แล้วก็ดันมันออกมา
อันนี้เหมือนใช้ผ่านงานมาสิบกว่าปีเลยนะ
แล้วดูขอบขอบเครื่องซักผ้าของเรา
พี่จะโทษผมได้ไงพี่ต้องโทษทรายนู่น ตักทรายร้อยกิโลพอผมไปยกไอ้เนี่ยผมคิดว่าผมมีแรงอะ
อ่า อ่า
แขนมันหมดแรงพี่
คุณจะบอกว่าครีเอทีฟที่คิดเกมนี้มามาก
ฮะ
มันโหดมาก
มันโหดมาก
ไม่ได้เรื่องไม่เข้าท่าใช่ไหม
ครับผม
อันนี้จะไปให้คุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาอะไรไปด้วยนะพี่นะ
ครับผม
แม่ต้องด่าผมแน่
เละครับผม
รักษาของเลยไว้เจ๊บ
ไม่เป็นไร ไม่ใช่ของเรา
แล้วก็อาจจะไม่ใช่ของคุณด้วย
อ้าว
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณยังดึงดันจะไปต่อ
ครับผม
และตกรอบทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะต้องกลับมาที่รายการเราแล้วคุณจะต้องเสียตังค่าซ่อมให้กับรายการเราด้วย
โอ้โห ไม่ได้กลับเสียด้วย
หมื่นสองครับตู้นี้
ผมเหลืออีกกี่เกมด้วย
คุณเหลืออีกห้าเกม
ห้าเกม
ฮะ
คุณผ่านมาห้าเกม
นี่ห้าเกมเองเหรอ
ใช่
เพราะว่าตอนนั้นคุณเล่นกับพี่พี่อู๊ดมันเลยดูเหมือนนาน
ถูกต้อง
สภาพเหมือนผมไปเข้าค่ายเขาชนไก่เจ็ดวันอะ
คุณทำได้คุณบอกตัวเองคุณทำได้สิ
ไม่อะ
ไม่เลย ตอนนี้สิ่งที่คุณสะสมอยู่มีเครื่องซักผ้าพัดลมไอน้ำสกูตเตอร์ไฟฟ้าสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตสร้อยคอทองคำจุ๊บจิ๊บครับ
ครับ
คุณคุณมีสมบัติอยู่หกอย่างแล้วตอนนี้
คุณจะไปต่อ
หรือห่อสมบัติกลับบ้านแล้วพูดคำว่าพอแค่นี้
พอแค่นี้ครับ
อ้าว พอเหรอ
อะไรไหนบอกจะเอาเงินแสนจะแตก
พี่ไม่ไม่ต้องถามว่าพอแล้วเหรอน่าจะบอกว่าพอเหอะ
อยากเห็นคุณไปถึงดวงดาว
นี่ทั้งขาทั้งแขนตอนนี้ผมก็พือไปหมดแล้ว
กระพือกระพือ
มันเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อาเชิญกลางเวทีครับ
ยังจะถามอีก
อ่ะเดี๋ยวสรุปของรางวัลอีกสักครั้งหนึ่งนะครับได้รับสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงนะครับแล้วก็ยังมีแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนสกูตเตอร์ไฟฟ้าพัดลมไอน้ำเครื่องซักผ้าโอ้
จุ๊บจิ๊บครับคุณเคยมารายการของเราทั้งสองรูปแบบแล้ว
เยอะมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบเดี่ยวและตอนนี้ก็เป็นแบบ battle ความสนุกสนานของการแข่งขัน battle นี่มันเป็นยังไงครับ
battle นี่ มันอยู่ที่คู่ปรับเลย
อ่า
น่า
ถ้าเจอใครเนี่ยมันก็เป็นแบบแรงผลักดันให้เราได้ของเขามาด้วย
อ่า
เราก็เลยต้องสู้เขาหนักเข้าไปอีก
เออ
มันมีความสนุกตรงนี้แหละครับ
มันนะ
วันนี้เจอพี่อู๊ดรู้สึกเป็นไงพี่อู๊ดเป็นคู่แข่งที่
เนี่ยเหมือนที่ผมบอกทีแรกอะทุย
ไม่ได้เรื่อง
แล้วผมได้อะไรของเขาอะ
ได้ทองได้ทอง
คุณได้ทองมาเส้นหนึ่ง
โอ้โหถ้าเป็นแข่งกับคนอื่นนี่ห้าต่อห้าเนี่ยสูสีกลับบ้านได้สิบอย่าง
เออ
ใช่
ใช่
นี่ได้อย่างเดียว
กลับบ้านแล้ว
ทุย ครับผม
ขอบคุณมากครับจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับ
ขอบคุณครับ
ถือเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ตัวเล็กแต่ใจใหญ่แถมอึดอีกด้วยนะฮะ ซึ่งวันนี้คุณจุ๊บจิ๊บเนี่ยก็รับของรางวัลกลับไปเยอะเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตสมาร์ทโฟน สกูตเตอร์ไฟฟ้า พัดลมไอน้ำ เครื่องซักผ้าและทองคำหนึ่งสลึงครับ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคู่แข่งขันคู่ต่อไปเลยครับ โอ้โห
ปั๊มปั๊ม
เย้ แชมป์แชมป์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Battle คู่ต่อไปสองนักแสดงสาวเจ้าบทบาท คุณจิ๊บปกฉัตรวันนี้เธอจะมา battle กับคุณสายป่านอภิญญา รักใครชอบใครเชิญเชียร์กันได้เลยนะครับ
ขอต้อนรับคู่แข่งขันของเราน้องสายป่าน
น้องจิ๊บปกฉัตรครับ
เจอคู่แข่งอย่างจิ๊บปกฉัตรนี่กลัวไหมสายป่าน
ด้วยด้วยส่วนสูงหนูกลัวค่ะ แต่ว่าด้วยความแข็งแรงเนี่ยไม่ไม่กินใครค่ะ
อ่า นี
ไม่มีใคร่กินใคร
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่
คือต้อง
ธรรมดาแล้ว
ต้องบอกว่าถ้าเกิด น้องสายป่านมาเจอเกมกระโดดโหม่งลูกโป่งนี่เสร็จ
งาน
ตาย
งานงานหนักเหมือนกัน
พี่อู๊ดเมื่อกี้พี่อู๊ด
งานหนักเหมือนกัน
แน่เสร็จแน่
เนี่ยดูมาแล้วมีการได้เตรียมตัวมาสำหรับเกมของเราไหมเพราะว่ามันต้องใช้พละกำลังพอสมควรถามสายป่านก่อน
ไม่
เตรียมความเร็วมาค่ะ
เตรียมความเร็วมาเหรอคะ
ความเร็ว
ใช่ซ้อมอยู่บ้านนี่ซ้อม
โอ้โห
ปกติออกกำลัง
ซ้อมวิ่ง
ออกกำลังกายประเภทไหนบ้างครับ
ไม่ออกเลยค่ะ
อ๋อ
ดีมากเลย
ซ้อมวิ่งอยู่บ้านซ้อมวิ่ง
อยู่บ้าน อยู่บ้านชงกาแฟอย่างเดียว
อ่าชงกาแฟ
ชงกาแฟดูทีวีกินนะดูชีวิตล้านลานะ
ใช่
อ่าแล้วจิ๊บมาจิ๊บจิ๊บ
ของจิ๊บกินโปรตีนมาก่อน
โอ้
นี่
อ่า
ตอนนี้เริ่มออกกำลังกายก็ต้องกินโปรตีน
ค่ะ
ใช่เพราะว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าออกกำลังกายไปเยอะๆอ่ะคือมันไม่ได้หมายความว่ากล้ามมันจะขึ้นหรือว่า body มันจะแบบสร้างได้แบบสวยงามอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องมีแบบอุปกรณ์ช่วยด้วยเพื่อให้แบบ
ใช่
body สวยขึ้น
นี่คุยเรื่องงานดีกว่า
อ่า
อ่าช่วง
สายป่านละครนี่โอ้โหกระแสดังมาก
จบไปแล้วค่ะจบไปแล้ว
ดีมากชอบมากเออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ร้ายลึกสุดๆคุณได้ดูไหม
ผมก็ดูละครเขาชื่ออะไรนะละครเราชื่ออะไรนะ
เพื่อนรักเพื่อนร้ายค่ะ
นั่นเลยผมชอบดูมากเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยนะ
เออ เล่น
ดูจริงดูจริง
ไหนดูไหม
ก็ดูดูดูหลายเรื่องจำไม่ได้
ในหนังในละครที่เขาโหดมาก
จริงเหรอ
หมาตัวเล็กๆเขาก็โยนให้รถชนตาย
โอ้โหอีเด็กเลว
ไม่ใช่
ไม่ในตัวเรื่อง
หนูหรือ
ซีรีส์
เลว
อ๋อ
อย่าไปดูแล้วทำตาม
จิ๊บตอนนี้เป็นไงครับเคยผมเคยทำพิธีกรร่วมรายการกับเขา
ก็ ใช
อ๋ออ๋
่ทำ
อ่าตอนนี้
อ
ร่วมกัน
มีมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีงานละครค่ะละครแล้วก็พิธีกรด้วยแล้วก็ทำ
จ้า
personal stylist ด้วยค่ะ
Personal stylist
ค่ะ
เป็นแบบว่าดูเรื่องเสื้อผ้าการแต่งตัวเหรอโอ้นี่
ใช่ค่ะเป็นบุคคล
นี่ต้องบอกว่าถ้าเสื้อผ้าอย่างนี้ uh, inspiration คืออะไร
inspiration ให้คิดถึงสภาพจูเลียโรเบิร์ตกับซินดี้ครอฟอร์ดเอาไว้
ผู้หญิง
อ่า
ผมทรงนี้
แก่ๆผู้หญิงแก่ๆ
ผมทรงนี้ได้มาด้วยแบบอ่า
อ๋อ ในหนังเรื่องนั้นเลย
Pretty Woman
Pretty Woman เออ
หมายถึง หมายถึงจูเลียลูจูเลียโรเบิร์ต
กันเขาไม่ได้กัน ในตัวเรื่องเขาเป็นเขาเป็นแค่คนใช้
เออ
จูเลียโรเบิร์ตนี่
ก็เดี๋ยวได้ดู
Pretty Woman ใช่ไหมที่เป็นคนใช้ใช่
ใช่ Pretty Woman
ไหม
ได้ดูหรือเปล่า
เออได้ดู
กูดูหลายเรื่องกูดูหลายเรื่อง
ตั้งแต่ละครน้องสายป่านและคำเคืองอ่ะ
เออ
ดูหลายเรื่องหลายเรื่องนี่ก็คือเป็นลุคของโอโกทัว
เปล่าชอบเป็นคนชอบวินเทจอยู่แล้ว แล้วก็จะแบบ
อ่า
ค่อยๆแบบเปลี่ยนตัวเองแล้วก็แล้วแต่อารมณ์ว่าช่วงนี้อินกับยุคไหนอะไรเงี้ยช่วงนี้อินกับพวกประมาณช่วงแบบ late eighty ถึงต้น ninety อะไรเงี้ยก็จะออกมาประมาณนี้
อ๋อ กางเกงเนี่ยเวลามันป่องมาอย่างเงี้ยป่ะ
โอ้โห
ก็มีบางส่วน
เราต้องไล่ออกจากขา
อันนั้นมันดำน้ำละอันนั้น
มึงจะบ้าแล้วไง
อ๋อเหรอ
ดำน้ำไม่ใช่
หาไม่ได้แรปสติกเกอร์รถ
ครับผม
มันไล่ฟิล์มอะไรอย่างงี้
ไล่ไล่ไล่ลม
แหมดูคุณภูมิจะสนใจเสื้อผ้าแฟชั่นแนวนี้นะฮะ แบบนี้คงต้องให้สาวจิ๊บเนี่ยออกแบบให้สักชุดแล้วล่ะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยกลับมาชมเกมการ battle ของสาวจิ๊บและสายป่านว่าจะดูเด็ดเผ็ดร้อนขนาดไหนห้ามพลาดนะครับ
เขย่าอะไรนะ
เขย่า
เอาเลยไหมพอแล้วไหม
อ่า
อ่า
พอแล้วไหมพอแล้วไหม
นี่เราเกลียดอะไรเขาป่ะเนี่ยฮะ
แม่
เออ
ฮะ
นี่ทำไมสายป่านต้องทำกับ
พี่จิ๊บ
ทำไมต้อง
พี่พี่
เจเจเจ
เออทำไมทำกับเจ้หนักขนาดนี้เกลียดอะไรกันหรือเปล่า
ป่านป่านนี่จิ๊บนะ
อ๋อ
ป่านนี่จิ๊บ
เลยเลยอ๋อ
อะไรเนี่ย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เขาก็ทำเร็วนะแต่เวลาเหลือนิดเดียวเนาะ